สวัสดีครับเซลโก้อีซูซุมุกดาหารนะครับ วันนี้เซลโก้พามาชม สี่ ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า เกรด Z คันนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ คันนี้จะเป็นรุ่น ยูโร ไฟว์ นะครับผม เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผม ในรุ่นนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมรีวิวรุ่น L ไปนะครับ ตัวเริ่มต้นคันนั้นจะเป็นเบาะผ้านะครับ ถ้าเป็นเกรด L นะครับ ถ้าลูกค้านะครับอยากได้เบาะหนังนะครับ แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ เกรด Z นะครับผม ตัวนี้เบาะหนังคูแม็กนะครับ ภายในนะครับ ด้านข้างคันนี้นะครับผมล้อแม็กนะครับเขาให้มา สิบแปด นิ้วนะครับผม พร้อมยาง สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ Bridgestone Dueler นะครับผม ด้านข้างนะครับผมให้โลโก้โครเมียมมานะครับผม Highlander นะครับ ตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับปรับและพับไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มือจับประตูนะครับ สีโครเมียมนะครับ ให้มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับผม เช่นเคยนะครับ ในรุ่นยกสูงนะครับ เขามีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม ไฟท้าย แอล อี ดี แบบสามชั้นนะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยนะครับผม บันไดท้ายสองชั้นนะครับ ขึ้นลงง่ายนะครับ สะดวกสบาย ด้านหลังตรงหลังคาจะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ เคยดูรีวิวเกรด L ไปนะครับ แล้วก็อยากเทียบกับเกรด Z นะครับ คันนี้เลยนะครับผม ความต่างนะครับ ภายนอกภายในนะครับ เกรด Z นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาจากเกรด L นะครับ ก็จะมีสัญญาณการขโมยให้นะครับผม ในส่วนของเกรด L นะครับ จะไม่มีสัญญาณการขโมยให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับผม กว้างเหมือนกันนะครับ พิเศษขึ้นมานะครับ จากเกรด L นะครับ ตัวนี้นะครับ เกรด Z จะได้แอร์ตอนหลังนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังคูแม็กสีดำนะครับ ถ้าเกรด L จะเป็นเบาะผ้านะครับผม ด้านหน้านะครับ เริ่มที่แผงประตูด้านข้างนะครับ ที่พักแขนก็หุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างนะครับผม ตรงนี้นะครับ สามารถพับได้นะครับผม กดทีนึงนะครับ กระจกก็จะพับให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็กดอีกทีนึงนะครับ กระจกก็จะเปิดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หุ้มหนังเรียบร้อยนะครับผม พร้อม cruise control ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นเกรด L จะไม่มี cruise control นะครับผม หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผม คอนโซลหน้านะครับในเกรด Z นะครับหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับผม จอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ แอร์ก็ยังเป็นแบบ manual นะครับผม เกียร์นะครับ เกียร์หก สปีดเดินหน้านะครับ พร้อมเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็เบาะหนังของเขานะครับ สามารถปรับสูงต่ำนะครับ เข้าออกได้นะครับผม ปรับแมนนวลนะครับ กุญแจก็จะได้เป็นกุญแจแบบรีโมทบิดสตาร์ทเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับ สนใจรถนะครับ อยากได้รถไปใช้งานนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเลือกรถรุ่นไหนที่ถูกใจนะครับ ถูกกับเหมาะกับการใช้งานนะครับ สามารถทักเพจเซลโก้นะครับ สอบถามเงื่อนไขนะครับ โปรโมชั่นส่วนลดเงินดาวน์ค่างวดนะครับผม หรือปรึกษาอาชีพนะครับ ในการออกรถ ก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะโทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สาม สอง นะครับ โทรมาได้เลยครับ เซลโก้ยินดีบริการให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ